Sex สี่จุดศูนย์ and Sexual Right พฤติกรรมทางเพศ หนึ่ง การสัมผัสเชิงชู้สาวและการมีเพศสัมพันธ์ สอง การใช้สื่อยั่วยุทางเพศ สาม การใช้สารกระตุ้นทางเพศ สี่ การยั่วยุทางเพศด้วยการแต่งกายและการแสดงออก ห้า พฤติกรรมที่เบี่ยงเบนทางเพศ หก การผ่อนคลายอารมณ์ทางเพศ การยั่วยุทางเพศด้วยการแต่งกายและการแสดงออก การสื่อสารทางเพศ วิดีโอโป๊ ภาพโป๊จากนิตยสาร ภาพถ่ายปลุกเร้าอารมณ์ สนทนาเรื่องเพศทางอินเทอร์เน็ตในเชิงชู้สาวผ่านห้องแชต
ภัยทางเพศ หนึ่ง การพูดหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาและพฤติกรรมของเหยื่อในเชิงเหยียด สอง การใช้มุกตลกเกี่ยวกับเรื่องเพศ หรือส่งเสียงหยอกล้อที่มีความหมายแอบแฝงไปในเรื่องเพศ สาม การร้องขอการกอด จูบ การมีเพศสัมพันธ์ หรือส่งข้อความซ้ำๆ เพื่อนัดเจอ ขอข้อมูลส่วนตัว สี่ การปล่อยข้อมูลส่วนตัวหรือสร้างข่าวลือในทางเสียหาย ใช้คำพูดหรือส่งข้อความข่มขู่เมื่ออีกฝ่ายไม่ยินยอม ห้า การส่งภาพ วิดีโอ และเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาทางเพศให้กับอีกฝ่าย หก การจ้องมองส่วนต่างๆของร่างกายของอีกฝ่ายแม้ว่าจะยังไม่มีการถึงเนื้อถึงตัว
กฎหมายเกี่ยวกับเพศในยุค สี่จุดศูนย์ การกระทำที่เป็นการคุกคามทางเพศ สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งจากการใช้ถ้อยคำวาจา การแสดงอากัปกิริยา ท่าทาง ภาพ หรือวิธีการอื่นใดอันไม่พึงประสงค์ หรือไม่เหมาะสม เช่น การพูดจาลวนลามผู้หญิง หรือชาย หากมีการกระทำดังกล่าว อันเป็นลักษณะในทางคุกคามทางเพศ ผู้กระทำย่อมมีความผิดตามพรบกฎหมายอาญา ตามมาตรา สามเก้าเจ็ด มีระวางโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และมาตรา สองเจ็ดแปด ฐานการกระทำ ฐานกระทำการรังแก ข่มเหง คุกคาม ให้อับอายในที่สาธารณะ หรือส่อในทางละเมิดทางเพศ ระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ต้องร้องทุกข์ หรือดำเนินคดีภายใน สาม เดือน นับจากวันเกิดเหตุ ไม่อย่างนั้นจะเสียสิทธิทางกฎหมาย
แนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางเพศในยุคดิจิทัล การป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน หนึ่ง การปลูกฝังค่านิยมในเรื่องเพศศึกษาที่ถูกต้อง เพศชาย การให้เกียรติ และไม่ล่วงละเมิดทางเพศของฝ่ายหญิง รู้จักอดทนรอคอย ไม่ฉวยโอกาสใกล้ชิดเพื่อนหญิง เพื่อจับมือถือแขน หรือลวนลามให้ได้รับความเสียหาย เพศหญิง การวางตัวและการรักนวลสงวนตัว ไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน ไม่ควรเปิดโอกาสให้เพื่อนชายได้ใกล้ชิดกับตนเองมากเกินไปจนเกินขอบเขต สอง การสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง วัยรุ่นที่มีความภาคภูมิใจในตนเอง เป็นวัยรุ่นที่สมาร์ท การมีความภาคภูมิใจในตนเอง ศรัทธาในตนเอง และนับถือตนเอง เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก และมีความสำคัญต่อบุคคลใด ก็ให้พฤติกรรมดีต่อบุคคลนั้น แน่นอนที่สุด บุคคลที่สำคัญที่สุดในใจลูกก็คือพ่อแม่ เมื่อรู้ว่าตนชอบทำอะไรหรือทำอะไรดีแล้ว ก็ควรจงภูมิใจต่อตนเอง และสิ่งที่ตนเองทำ และตั้งใจทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ
สาม การสร้างทักษะชีวิต เทคนิคการปฏิเสธเมื่อยามจำเป็น การปฏิเสธไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์เป็นวิธีที่ดีที่สุด ถ้ายังไม่พร้อม ให้คิดเสมอว่า ถ้าเขาไม่ยอมรับการปฏิเสธ แสดงว่าเขาไม่ได้รักเราอย่างจริงใจ ทักษะการปฏิเสธให้ได้ผล ต้องรู้ก่อนว่า การปฏิเสธเป็นสิทธิส่วนบุคคล
บอกความรู้สึกประกอบเหตุผล ฉันไม่สบายใจเลยที่เธอขอมีอะไรกันกับฉัน ถ้าแม่รู้แม่ของเราคงเสียใจมาก ขอปฏิเสธไม่เปิดโอกาสให้เป็นใจ ฉันไม่ขอไปต่อกับเธอ และคิดว่าจะขอหยุดเพียงแค่นี้เพื่ออนาคตของเราทั้งสองคน ปฏิเสธซ้ำบอกลา ฉันจะไม่ทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมแบบนี้อีก ขอตัวก่อนนะคะ ต่อรองผัดผ่อนเพื่อยืดเวลา เราแยกกันกลับดีกว่า เอาไว้วันหลัง ค่อยไปดูหนังด้วยกันใหม่นะ เป็นต้น การตระหนักรู้ที่จะป้องกันตัวเองจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และเรียนรู้วิธีการสวมถุงยางอนามัยอย่างถูกต้อง